สวัสดีครับ ผมตุลกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Oh My Green Friend วันนี้ครับผมได้ชวนเพื่อนสมัยเรียนคณะสถาปัตย์จุฬามาพูดคุยเกี่ยวกับบทบาท และก็ความรับผิดชอบของผู้ประกอบการที่มีต่อสิ่งแวดล้อมในการประกอบธุรกิจครับ วินเนอร์ วินชนะพฤกษานานนท์ทายาทรุ่นที่สองของเกาะมันนอก Private Island รีสอร์ทแห่งเดียวบนเกาะมันนอก ผมจะคุยกับเขาถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เขาเห็นจากการอยู่บนเกาะกลางทะเลมาหลายปี และเส้นทางเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมของรีสอร์ทที่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่อย่างเขาทำจนสำเร็จครับ เฮ้ยวินเนอร์
อ้าวเฮ้ยตุล
ฮัลโหลเพิ่งกลับจากเกาะป่ะ
โอเค ใช่เพิ่งกลับจากเกาะ
โอ้ดีใจที่ได้เจอฮะเชิญนั่งก่อน
โอเคโอเคครับได้
ก่อนที่จะพาเพื่อนๆรายการ Oh My Green Friend ไปรู้จักมากขึ้นนะเกี่ยวกับเรื่องแบบเชิงลึกสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวอยากให้วินเนอร์เล่าให้ฟังถึงแบบความเป็นมานิดนึงเกาะมันนอกนี่มันอยู่ตรงไหนของประเทศไทย
ครับ เกาะมันนอกอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองพอคนนึกถึงระยองก็จะนึกถึงเกาะเสม็ดซะมากกว่าจะไม่ค่อยมีใครรู้จัก
ใช่จริงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าระยองมีเกาะอื่นแล้วนอกจากเสม็ด
ใช่ <laughs> ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นหมู่เกาะมันจะมีมันในมันกลางมันนอก
อ่า
นะครับซึ่งจะเป็นเกาะเล็กๆทั้งนั้นเลยครับอย่างมันในก็จะเป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลมันนอกเนี่ยก็เป็นแค่เกาะเล็กๆเกาะหนึ่งซึ่งก็มีรีสอร์ทเราตั้งอยู่คอนเซปต์ของเราก็คือเราให้ความเคารพกับธรรมชาติเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินั่นเองแล้วเราก็อยากให้สิ่งนี้กับลูกค้าเราด้วยอืม
อืม อืมอย่างแรกเลยหลังจากวินเนอร์กลับมาทำที่เกาะมันนอกหลังจากที่ขึ้นเกาะแล้วคิดว่าโอเคเราจะเริ่มทำงานแล้ววินเนอร์ทำอะไรก่อน
บอกคนงานว่าไปเก็บขยะกัน
เก็บขยะก่อนเลย
<laughs> ไปเก็บขยะกันเก็บขยะก่อนอย่างแรกเลยเพราะว่ามันเยอะจนไม่สามารถบรรยายได้หาดเดียวหลังจากที่ผ่านเขตรีสอร์ทไป
อืม
ที่ของเราจะอยู่แค่ด้านหน้าด้านหน้าของเกาะงั้นพอผ่านจากเกาะที่ของเราไปเนี่ย หาดเดียวตอนนั้นร้อยถุงดำยังไม่หมดเลย
นอกจากที่เห็นบนเกาะแล้วเนี่ย ยังมีอย่างอื่นอีกป่ะที่เห็นเรารู้สึกแบบไม่เชื่อว่ามันจะมีอยู่อะไรเงี้ย
มีในแนวพวกแนวปะการังครับจริงๆหมู่เกาะมันจะเป็นปะการังแข็งปะการังน้ำตื้นที่แบบเป็นแนวที่ใหญ่มาก รอบๆเกาะทั้งสามเกาะเนี่ยจะมีแนวกว้างมากแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถชวนพนักงานเราไปทำได้เนี่ยก็คือขยะในทะเล อืมเราก็เลยค่อยๆว่ายทุกวันสิ่งที่เจอก็คือไอ้พวกแก้วพลาสติกอะครับที่เป็นแก้วใสๆที่เอาไว้ใส่น้ำ
อืม
เวลาเก็บมันทีนึงก็ไปตั้งประมาณยาวอย่างเงี้ย
นอกจากแบบขยะที่อยู่ตามแนวปะการังในทะเลเยอะๆแล้วเนี่ย
อืม
ยังมีปัญหาอื่นอีกเรื่องปะการังใช่ไหม
ใช่ก็จะมีปะการังฟอกขาวแต่จริงๆอันเนี้ยเรามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปะการังฟอกขาวคืออะไรวะ
ปะการังฟอกขาวก็คือปะการังที่เรียกง่ายๆคือตายนั่นแหละเป็นเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเป็นสิ่งมีชีวิต
อืม
เมื่ออุณหภูมิน้ำเปลี่ยน หรือว่าน้ำมีสารพิษเจือปนเนี่ยก็คือจะทำให้เขาฟอกขาวก็คือตายนั่นเองซึ่งปะการังตายก็หมายความว่าปะการังคือบ้านสัตว์น้ำของปลา
ก็ ของพวกปลาสัตว์น้ำ
ใช่ ยิ่งถ้าปะการังที่เป็นน้ำตื้นก็คือเป็นเหมือนเป็นแหล่งอนุบาลปลาก่อนที่เขาจะออกไปอยู่น้ำที่ลึกขึ้นก่อนที่เขาจะโต
อืม อืมแล้วสิ่งที่เรากำลังทำปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อย่างแรกพอเข้ามา ทำทุกอย่างที่ใช้แรงก็คือเดินเก็บขยะไปนะจนกว่ามันจะสะอาด
เอ
<laughs> เดินเดินไปเดินเดินไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสะอาดว่ายไปเรื่อยๆตอนแรกคิดแบบเด็กๆเลยเข้ามาจะใส่โซลาร์เซลล์วางปั้งพอมาชีวิตจริงก็รู้ว่าตังค์อะอยู่ไหน
หล่อมาก เออจริงๆมันเป็นคอร์สใช่
ใช่ป่ะ ใช่ cost มันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ก็สมัยห้าปีที่แล้วเนี่ยมันแพงตอนนี้ถูกลงแต่ก็ยังแพงอยู่ดีสำหรับการจะสร้าง
ก็ยังแพง
infrastructure หนึ่งขึ้นบนเกาะเกาะหนึ่งเนี่ยแพงมาก
อืม อืม
คอนเซปต์ที่เราวางไว้เราไม่ได้ขายห้องมันจะมีห้องสวยๆก็จริงแต่เราไม่ได้ขายห้องเราขายความเป็นส่วนตัวขายธรรมชาติเราไม่ได้อยากให้คุณมาอยู่ในห้อง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าธรรมชาติข้างนอกเราไม่เราไม่สะอาดเราไม่สมบูรณ์มันก็ผิดจุดประสงค์เรายังมีการตัดไฟอยู่ตั้งแต่เก้าโมงถึงถึงบ่ายโมง
เออคือถามอยู่ เก้าโมงถึงบ่ายโมงไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์ในห้องมีมีไฟฟ้าที่ล็อบบี้
คือเราตัด อ่า
คุณจะมาชาร์จมือถือมาอะไรตรงนี้ได้สัญญาณโทรศัพท์ในห้องก็น้อยเพราะฉะนั้นก็คืออ่าเราเราไม่ได้อยากให้อยากให้คุณมาตื่นเช้ามาออกมาอยู่ข้างนอกเลย
อืมอืม
เราเลยบอกว่าเราไม่ได้ขายห้องเราขาย experience ที่มามาอยู่กับธรรมชาติ
โอ้โหพอพูดอย่างนี้แล้วเห็นภาพว่าแบบเออทำไมเราต้อง clean ก่อนเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
มากกว่า อืม ใช่
value ที่เราสร้างมันขึ้นมามันขึ้น
ใช่
มันขึ้นอยู่กับธรรมชาติรอบๆเกาะ
อืมใช่จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าถามเยอะมากว่าทำไมต้องตัดไฟไม่พอหรออะไรเอาไว้จริงๆพอแต่ก็กลับไปเรื่อง
อืม
global warming
อืม
ไอเราอะยังไม่มีอย่างที่บอกเรายังไม่มีเงินไปซื้อโซลาร์เซลล์ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีตัดไฟเนี่ยแหละที่จะลด
อืม อืม
carbon footprint จากจากการจาก
อืม
operate ของของโรงแรม
จุดต่อไป utility ต่าง
เปลี่ยนเท่าที่จะเปลี่ยนได้ครับก็เปลี่ยน packaging ไม่ว่าจะเป็น cotton bud อะไรต่างๆแล้วก็เปลี่ยนสบู่ยาสระผมให้เป็น plant based
ๆอืม
ใช่เพราะยังไงก็ดีต่อผิวลูกค้ามากกว่าอยู่ละใช่แล้วก็ดีต่อต่อธรรมชาติด้วย
อ่าจริง โอเคเรื่องวัสดุแล้วใช้แบบย่อยสลายได้
ครับ
มีการบอกว่าเป็น refill station
ใช่
แล้วก็พูดถึงเรื่องแยกขยะ
ขยะต่างๆไม่ว่าจะเป็นขยะพลาสติกขวดแก้วขวดสังกะสีพวกนี้มันเป็นรายได้เสริมพนักงานได้เลยก็เราต้องให้เขาเห็นคุณค่าของขยะก่อนว่ามันสร้างรายได้ได้การที่เราจะอยู่ดีมาบอกให้เขาแยก
เขาอาจจะไม่ได้เห็นประโยชน์
มันก็ ใช่
อืม
ด้วยความที่เขาทำงานกันหนักอยู่แล้วอ่ะ
อืม
หนักอยู่แล้วแล้วทำไมต้องมาทำงานเพิ่มเพราะฉะนั้นเราบอกถ้ายิ่งแยกให้เป็นระบบเราทำที่ไว้ให้ทำแยกตั้งแต่ต้นทางออกมาจากโต๊ะลูกค้าที่เก็บเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีถุงให้ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นแต่ละถุงเต็มก็ค่อยไปไปที่อีก station หนึ่งที่ทำข้อกั้นไว้ให้พอสิ้นเดือนถ้าสิ้นเดือนมีเวลากันเนี่ยลูกค้าวันไหนที่ลูกค้าไม่เยอะมากก็จะขนใส่เรือขึ้นฝั่งแล้วก็ขายแล้วก็มาแชร์แชร์เงินกัน
อืม สุดท้าย ขยะที่เกิดจากการเข้าพักขยะที่เกิดจากเกาะมันนอกเนี่ยกลับไปที่ฝั่ง
ทั้งหมดขึ้นฝั่งใช่ครับกลับไปที่ฝั่งไม่มีการทิ้งไว้บนเกาะเราจะปิดเกาะเลยประมาณเดือนละสองวันครับเราก็จะไปเดินเก็บขยะกันรอบเกาะแล้วพนักงานทุกคนก็น่ารักมากทำกันทุกเดือนเหงื่อแตกหมดนี่ก็สงสาร
เออพูดถึงแล้ว
แล้วก็
คือตุนต้องไปแล้วอ่ะวินเนอร์เราอยากรู้ว่าคือวันวันหนึ่งมันจริงเปล่ามันขยะมันพัดมาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอมันแบบเออ
ได้เดี๋ยวลองเอาแบบถ้าตุนไปแล้วก็พนักงานไม่ต้องเก็บให้ตุนเก็บ
ทีเนี้ยอยากรู้จริงๆนะในฐานะผู้ประกอบการ คือวินเนอร์ตัดสินใจเราใช้เงินเพื่อให้มันเกิดความยั่งยืนเนี่ยมันคุ้มเหรอมันคุ้มกับ cost ที่เราจ่ายแล้วสมมติรีสอร์ทอื่นนะไม่ได้สนใจเลยแต่ว่าเออเขาได้เงินต้นทุนส่วนเนี้ยกลับไปใช้ส่วนตัวของเขาแม้ว่ามันจะไม่ยั่งยืนแต่เขาได้เงินเยอะ
อืม
วินเนอร์แบบรู้สึกยังไงบ้าง
หนึ่งเรารู้สึกว่าเราเรามันมันเป็นตัวเราด้วย มันก็สำคัญที่ว่าเราเป็นคนแบบไหนอันนี้คือตัวเราถ้าเราทำ
อืม
direction อื่นเราคงไม่มีความสุขกับในทุกๆวันได้
โห
ได้ได้แบบนี้
ยังรอ
อันนี้ <laughs> ต้องพูดเลยว่าเราจะชอบโดนอย่างนี้อ่าโดนคนพูดกับเราบ่อยมากว่ามึงรวยแล้วเหรอ
เฮ้ยพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เออมึงรวยแล้วเหรอมึงมาทำอย่างนี้แบบเออว่ะยังไม่รวยนี่ว่ะมันอยู่ที่ว่า
อืม
รวยของคุณคืออะไรเรากลัวความรู้สึกนี้ที่ว่าสมมติเราไม่ได้ดูแลเกาะไปสิบปีแล้วกลับมาอีกทีเห็นว่ามันกองขยะมันเป็นสิ่งที่พิเศษที่เราได้ได้อยู่ที่นั่นมันมาเพราะความรับผิดชอบมากกว่าที่ที่จะมาใช้ชีวิตหรูหรามันมันไม่ใช่
อะไรที่เป็นแรงแบบหล่อเลี้ยงวินเนอร์ให้แบบยังอินเรื่องนี้อยู่ถึงทุกวันนี้อะ
เอาจริงๆถ้าเรามีเงินเราก็คงทำอะไรที่ได้ใหญ่กว่านี้คนเมืองอาจจะเห็นว่ามันไกลตัวแต่ในเมื่อเราอยู่ด่านหน้าตรงนั้นน่ะเราเห็นภาพที่เราเห็นมันจริงมันเรียลมันชัดกว่ากว่าที่ทุกคนที่อยู่ในเมืองเห็นอยู่แล้ว
อืม อืม
อืมสิ่งที่เราเจอเจอไม่ว่าจะคราบน้ำมันที่มากับทะเลเดินทีขาดำเป็นทั้งขาเลย
ในโลกของทุนนิยมเนี่ยอยากให้มีคนอย่างเยอะๆอยากให้มีคนอย่างวินเนอร์ที่บอกว่าเออเราจะ give back อะไรว่าเราต้องตอบแทนให้กับสิ่งแวดล้อมนี่ต้องชม
จริงๆไม่อยากขัดแต่ว่ามันดูดีเกินไปเพราะแต่เราทำเพื่อความสุขเราเองคือเรารู้สึกมันคือหน้าที่ของทุกๆคนทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองเราว่าเราเก่งแบบนี้เราความเก่งเราดันดันสามารถถ้ามัน inspire คนอื่นได้มันก็เป็นกำไรเราเอง
พอได้ฟังวิธีการของวินเนอร์นะครับผมผมก็รู้สึกว่านี่เป็นโมเดลการจัดการขยะที่ดีมากๆเลยนะครับแต่นอกจากนี้นะฮะในประเทศไทยเนี่ยจริงๆก็มีโมเดลนี้ที่ถูกนำมาใช้อยู่แล้วนะครับผมอย่างเช่นโครงการชุมชนไร้ขยะนะครับผมโดย เอส ซี จี นะครับผมเขาก็นำคอนเซปต์เรื่องของบวรเข้ามาใช้นั่นก็คือบ้านวัดแล้วก็โรงเรียนครับและเชื่อมโยงกับธนาคารขยะภายในชุมชนเพื่อให้เกิดการบูรณาการทั้งระบบและส่งเสริมเพื่อให้ชุมชนมีความรู้และความเข้าใจถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับโดยลดการสร้างขยะลดกระบวนการจัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต้นเหตุของภาวะโลกร้อนสอนการคัดแยกและการทิ้งขยะที่ถูกต้องรวมถึงปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องการรีไซเคิลครับโดยนำดิจิทัลมาช่วยจัดการขยะของธนาคารขยะให้มีประสิทธิภาพผ่านแอปพลิเคชันคุ้มค่าของ เอส ซี จี คนรุ่นใหม่เลือกเป็นผู้ประกอบการกันเยอะครับและมันจะดีขึ้นไปอีกถ้าเราเลือกจะเป็นผู้ประกอบการที่สร้างธุรกิจที่ยั่งยืนไปพร้อมกับโลกที่ยั่งยืนวันนี้ได้คุยกับวินเนอร์แล้วนะครับผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงเห็นด้วยว่าการปรับเปลี่ยนองค์ประกอบของธุรกิจให้ยั่งยืนขึ้นมันไม่ได้ยากจนทำไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจและก็พยายามที่จะทำให้เกิดขึ้นหรือเปล่าต่างหากครับแต่ไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการนะครับเราทุกคนเนี่ยแหละครับสามารถปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในแบบของตัวเองได้เพราะเราต่างเป็นพลเมืองของโลกที่อยากอยู่กับธรรมชาติสวยๆไปอีกยาวนานครับเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เปลี่ยนเพื่อโลกที่คุณแคร์